แก้ปัญหาเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ เรามาเปิดเครื่องและดูเจ้าตัวการของมันเลย ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่า capacitor อ่า นี่คือหน้าตาของมันนะครับ อาการมันก็คือจะกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ นี่เลย เราซื้อตัวใหม่มาอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ เราดูอะไรบ้าง นี่หลักๆเลย capacitor ดูตรงนี้นะครับ สิบแปด ไมโครฟาราด นี่เราซื้อเหมือนเดิมเลย สิบแปด ไมโครฟาราด ไอไมโครคือเหมือนตัว U ฮะ แต่มันมีหางยาวๆข้างหน้า แล้วก็ตัวโวลต์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ เอ ซี คือไฟบ้านกระแสสลับเรานี่แหละ เราซื้อสเปคเดิมเนี่ยมาแล้วก็มาตัดตัวเดิมออก แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือปอกสายตัดอันเก่าออก แล้วก็ปอกสายอันใหม่เนี่ย เราก็เชื่อมต่อกันเข้าไปนะครับ เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ มันมีสายอยู่สองเส้น เราก็เอาสายสองเส้นนั้นน่ะ ประกอบเข้ามันไปเหมือนเดิม สลับขั้วได้ครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นไฟบ้านนะครับ สลับ มันเป็นไฟกระแสสลับ มันก็ทำให้เราสลับได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็จัดแจงให้เรียบร้อย แล้วก็ทดสอบอีกทีนะครับ โอ้โห เสียงแรงเหมือนที่เราซื้อมาช่วงแรกๆเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวจบเลย คล้ายๆเหมือนกับพัดลมด้วย พัดลมก็อาการเดียวกัน เปลี่ยนตัวนี้ก็หายนะครับ เขาเรียกว่า capacitor นะครับ หรือว่า cap start นะฮะ
หมดเวลาของช่างเทคนิคแล้วนะครับ วันนี้ทุกท่านสามารถติดตามรับชมช่างเทคนิคผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook และสำคัญที่สุดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ทำวิดีโอดีๆมาให้ท่านรับชมในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ